สวัสดีครับผมสปอตเซอร์วิสนะครับวันนี้มา service เครื่องทำน้ำร้อนของ Panasonic นะครับ Panasonic ตัวนี้นะครับ ขนาด สี่พันห้าร้อย วัตต์นะครับ จริงๆแล้วก็ ตัวมอเตอร์ขนาด หกพัน วัตต์เลยนะครับ ตัวนี้ด้านใน ถ้าบอกไฟไม่เข้านะเปิดแล้วไม่ติด เดี๋ยวเราทำการตรวจเช็คตัวระบบก่อนนะครับ นี่ นะ ว่าน้ำแรงปกติไหมแล้วก็บอร์ด control ข้างล่างนี่มีปัญหาหรือเปล่า แล้วก็ไตแอด สักครู่นะครับ นี้เราก็แก้ไขเรียบร้อยนะครับตอนนี้ไฟเข้าก็คือตัวสวิตช์แม่เหล็กนะฮะมีปัญหานะครับ ว่า รันแล้วมันไม่ตัดนะครับเปลี่ยนสวิตช์แม่เหล็กไปแล้วไม่ได้ไม่ได้ติดสวิตช์นะครับ แล้วก็ตอนนี้ ใช้งานได้นะฮะเปิดไฟเข้าเปิดน้ำร้อนได้ปกติครับผม สรุปก็คือเครื่องทำน้ำร้อนตัวนี้ขนาด หกพัน วัตต์นะครับของ Panasonic ก็คือตัวสวิตช์แม่เหล็กเสียนะครับ